หลังจากที่มีการเผยแพร่แนวพระราชดำริตามแนวทางเกษตรทฤษฎีใหม่ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะทำให้เกษตรกรในหลายพื้นที่ก็มีการนำปรับไปใช้ค่ะโดยนอกจากเป็นการแก้ปัญหาการเกษตรแล้วยังเป็นการมุ่งเน้นให้แต่ละชุมชนมีส่วนร่วมในการคิดและกำหนดทิศทางการพัฒนาภายใต้พื้นฐานความเป็นอยู่ของคนในชุมชนอย่างชุมชนต้นแบบในจังหวัดสระบุรีนะคะติดตามได้จากเยี่ยมถึงเรือนเยือนถึงถิ่นค่ะ
แม้จะเป็นพื้นที่เล็กๆที่ไม่สามารถใช้การได้จริง แต่นี่คือนิทรรศการเสมือนจริงจำลองต้นแบบวิถีชีวิตแบบพอเพียง ของชาวบ้านตำบลพึ่งรวงอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดสระบุรี ซึ่งนำความรู้และแนวทางจากการทำเกษตรทฤษฎีใหม่ ตามแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มาปรับใช้เพื่อแก้ปัญหาการทำการเกษตร โดยพื้นที่จะถูกแบ่งเป็น 4 ส่วน คือสระน้ำ30%นาข้าว30%ไม้ผลและพืชไร่30%และส่วนของที่อยู่และโรงเลี้ยงสัตว์อีก10%ซึ่งพี่เข็มทองคำพิรานนท์เลขาเครือข่ายเกษตรทฤษฎีใหม่ ผู้นำชมบอกว่าเกษตรทฤษฎีใหม่ คือแนวทางการใช้ชีวิตที่ทำให้พึ่งตนเองได้ แม้จะมีรายได้ไม่มาก แต่สามารถลดรายจ่ายได้ไม่มีหนี้สิน ด้วยการสร้างสรรค์และประยุกต์ใช้สิ่งที่มีอยู่รอบตัว
ตอนแรกจะเข้าเวทีประชาคมร่วมกัน แล้วหาแนวทางร่วมว่าเราจะทำอย่างไรที่จะมีการขยายผลอย่างเงี้ยไปสู่ของตำบลอื่นเพื่อนบ้านอื่นได้ ขอแบบ จัดเวทีประชาคมใช่ไหมคะแนวคิดแต่ละคนมารวมกัน แล้วก็ทำให้เขาดูบอกว่าเนี่ยสามารถพึ่งตนเองได้แล้วถามความต้องการของเขาว่าเขาอ่ะให้เราต้องการลงไปช่วยไหมแล้วพี่เป็นครูบัญชีใช่ไหมคะครูบัญชีรายรับรายจ่ายเนี่ย ให้เน้นให้เขาทำรายรับรายจ่ายก่อนว่าเขาเนี่ยเป็นหนี้สินตรงไหนเราไปช่วยแก้ตรงไหนได้แล้วโครงการทฤษฎีใหม่เนี่ยที่เขามีที่เล็กนิดเดียว3 ไร่อะไรเขาสามารถทำได้
ไม่ต่างจากหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงในอำเภอเมืองสระบุรี ที่นอกจากจะน้อมนำแนวพระราชดำริเรื่องเกษตรทฤษฎีใหม่มาปรับใช้ในหมู่บ้านแล้ว ภายในชุมชนยังมีการแบ่งการปกครองเป็นคุ้ม โดยแต่ละคุ้มจะดูแลพัฒนาสิ่งที่มีอยู่ในชุมชนให้ดีขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการเลี้ยงสัตว์และทำเตาเผาถ่าน การทอผ้าพื้นเมืองและโฮมสเตย์ การทำบ่อปลาและอนุรักษ์ไก่พื้นเมือง รวมถึงการปลูกผักและส่งเสริมอาชีพจักสานทำให้คนในชุมชนมีรายได้พออยู่พอกิน
ก็ลองต่อยอดแล้วก็ลองทำเรื่องของส่วนต่างๆเรื่องของพืชเราก็จะดูว่าต้นไม้เนี่ยในการปลูกพืชเนี่ยต้องการอะไรมั่งต้องการดินต้องการปุ๋ยต้องการแร่ธาตุตรงไหนเข้าไปเสริมเพื่อจะให้มันติดดอกออกผล เรื่องของประมงก็ดูว่าเรื่องของการเลี้ยงกบเลี้ยงปลาอะไรอย่างเงี้ยสัตว์เนี่ยกินอะไรแล้วมันโตหรือว่ามีการลดรายจ่ายอะไรได้มั่งที่จะทำให้สัตว์พวกนี้โตได้อย่างเงี้ยก็เลยลองศึกษาแล้วก็ลองเข้าไป ลองเข้าไปทำความรู้จักกับสิ่งเหล่านี้แล้วมันเกิด ตรงนี้คือจุดสำคัญของคนเราที่เราลืมเรามองข้ามไปอะไรพวกนี้ครับ
<laughs> นอกจากการพึ่งตนเองด้วยวิถีชีวิตแบบพอเพียงที่ควบคุมด้วยรายรับรายจ่ายตามแนวทางเกษตรทฤษฎีใหม่ การเป็นหมู่บ้านต้นแบบยังทำให้ทั้งสองแห่งกลายเป็นแหล่งเรียนรู้ด้านการเกษตรและวิชาชีพสำหรับเยาวชนและผู้ที่สนใจได้นำไปใช้ประโยชน์ต่อไป Savitree Lerd หิรัญวณิชไทย PBS รายงาน